นะว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นเช่นนี้นะครับ วันนี้เรามาเจ้าคณะอำเภอเป็นผู้บังคับบัญชา นะครับ บริหารจัดการ
ของโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมนะครับ ท่านผู้ที่แสดงคงจะเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ผมจะประกาศรายนามทีละท่านนะครับ ท่านแรกก็คือ
แข็งแรง ท่านก็ นานๆทีปีหน เตรียมเรียบร้อยนะให้นิมนต์พระสวดแต่ละคืนสวดอภิธรรม สวด คิริมานนทสูตร
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิสุงรักขณัตถายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณัง
สุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ได้ยินชื่อได้ตั้งแถวรอ นะฮะเดี๋ยวอาตมาเรียกแล้วจะได้ไหล บางสกุล พระครูโสภิตจริยากร เจ้าวาดวัดป่าเลา หากภิกษุ พระครูวิสุทธิ์บวรกิจเจ้าคณะอำเภอเขาสมิงวัดท่ากระท้อน เจ้าวาดวัดบางปรือ กระผมขอกราบอาราธนา ขอนิมนต์พระวัดคลองจากทุกรูป วางดอกไม้จันทร์ซึ่งเป็นประธานสงฆ์ใน ค่ำคืนนี้ คณะสงฆ์วัดคลองจากช่วยส่งนะแจก แบบนี้ ร่วมกันนั่งสบายๆมาก นะ ไม่ต้องกลัวนะโยมนะโยมต้องอย่างนี้ ตามไปทีละสองนะโยมนะ โยมน่ารักกันอยู่แล้วล่ะแต่บังเอิญมันเข้ามาผิดขบวนมาก่อน ทำไม่ได้ไม่เป็นไร
อยากห่วงห่วงดังดวงชีวาแต่ไม่กล้าจะเอ่ยวาจี
ยปัจจโย อุปนิสยปัจจ
โยปุเล
ชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโย อา วันตุเต
ญาติโยมได้กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมๆกัน อาระ